ศึกฟุตซอลไทยลีก 2023 ครับ นัดรองสุดท้ายของเลกแรกครับ ที่อาคารกีฬาในร่ม NT สำนักงานแจ้งวัฒนะ NT ฟุตซอลคลับครับเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนเกษมบัณฑิต FC สองทีมที่อันดับใกล้เคียงกันเลยครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ NT ฟุตซอลคลับพบกับเกษมบัณฑิตนะครับ
พิชชัยคำแสนเงินแล้วก็ก้องล่าเหล็กกาขณะที่ 5 คนแรกของทางเกษมบัณฑิตเทพวาที ผู้ตัดสินในเกมนี้ครับ เริ่มเกมมาเป็นทางเกษมบัณฑิตครับได้ลุ้นประตูแล้วเป็น โรมุนโดครับโอ้โหได้ชาร์จจ่อๆลูกนี้ครับ เป็นประตูขึ้นนำให้กับทีมเยือนครับเกษมบัณฑิตขึ้นนำไปตั้งแต่นาทีที่ 7 เลยครับ และเป็นประตูที่ 6 ของเกมนี้ครับเป็นประตูที่ 6 ของโรมุนโดในฤดูกาลนี้ครับขออภัย นี่ครับจังหวะเล่น กัน 2 คนกับพันธการสังสุวรรณครับ เราจะตัววิ่งมาชาร์จจ่อๆแล้วได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งของทางเกษมบัณฑิตจังหวะยิงของทางพันธการได้ลุ้นอีกครั้ง ก็ยังไม่ติดเซฟครับ นี่ครับพันธการได้ซัดดอกแรกแล้วก็เป็นทาง ล้วนโกเมสได้ซัดก็ยังไปติดเซฟทางปฏิการกอบผู้ไม้ แล้วโอกาสประตูที่ 2 ของทางเกษมบัณฑิตมาแล้ว ลุมโดครับคนเดิมได้ซัดประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ จังหวะเคลียร์ผิดพลาดของทางก้องล่าครับบอลมาเข้าทางลูมุนโดได้ซัดจ่อๆ บอลตุ้งตะข่ายครับเหมือนสิเซฟของทางปฏิการ ในนาทีที่ 14 ครับเกษมบัณฑิตขึ้นนำ 2-0 แล้วก็เป็นประตูที่ 7 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยครับ สำหรับทางโรมุนโด ฟอร์มฮอตจริงๆครับศูนย์หน้า ชาวต่างชาติของทางเกษมบัณฑิต ได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งของทางเกษมบัณฑิตได้ยิงของทางโรมัน ลวนโกเมสครับ จังหวะบอลยาวของทางธนวิทย์ทองชูศรีครับลวนโกเมสพักบอลแล้วก็ไปติด ยิงไปติดเซฟทางพิเชษชัยคำแสนเงินและลุ้นบ้างของทาง NT ครับ บอลก็ยังไปคุกคิกแล้วก็มาเข้าทางธนวิทย์ ถือว่ามีโอกาสได้ลุ้นประตูตีไข่แตกบ้างครับของทางเจ้าบ้าน NT ฟุตซอลคลับ แล้วจังหวะนี้ในครึ่งเวลาหลังครับโรมุนโดโหบอล ลักไก่แล้วก็มันยิงอีกครั้งหนึ่งของทางโกเมส สองจังหวะซ้อนครับ จังหวะแรกเป็นทางโรมุนโดครับได้ยิงบอลไปตกบนคานแล้วได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งของลวนโกเมสก็ยังไปติดเซฟทางจิรวัตรสังวรครับผู้รักษาประตูที่ลงมาแทนทางปฏิการกับพี่ไม้นะครับ เซฟ2จังหวะติดช่วยทีมเอาไว้ได้ แล้ว NT ได้ลุ้นบ้างเอกธนาครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านมาหน้าประตูให้ทางธนาธรเพชรน้อยครับได้โหม่งบอลลูกนี้ยังหลุดออกนอกกรอบไป แล้วจบเกมครับเป็นทาง NT ฟุตซอลคลับครับเปิดบ้านพ่ายกับเกษมบัณฑิต FC 0-2